กิโล
ตอนบินได้เลย
โบราณค่ะกาแฟโบราณ
กาแฟผสม
โต๊ะเหรอครับ
ใช่มันจะเข้มมาก
กาแฟโบราณ
สามช้อน
กาแฟโบราณสามช้อนค่ะ
ช้อนปูนเลยนะคะ
ค่ะ
กาแฟ
โบราณ
ปูนปูน
สามช้อน
อ่าสามช้อนนะคะ
มังกรบินสามช้อนค่ะ
โอเค นี่เราชงแก้วต่อแก้ว
สามช้อนช้อนชาหรือช้อน
ช้อนชา
ช้อนชาช้อนปูนเลย
แต่ปูนนะต้อง
ช้อนปูนเลยนะ
ปูน
ประมาณนี้นะ
ไม่ปาดนะห้ามปาด
ไม่ต้องปาด
ไม่ได้ทำไม่ทำเบเกอรี่นะคะหนึ่งออน
แล้วก็กดน้ำกดน้ำร้อนมาถึงห้าออนนะคะ
อันนี้มันต่อแก้ว
แก้วต่อแก้วค่ะ
หนูอยากแล้วครูไม่ได้สอนแบบเป็นแบบนมไอถุงยันยานอ่ะ
ก็เหมือนกัน
อ๋อ
อุ้ยถุงยันยานเหมือนนมยาน
อธิบายไม่ถูก
ยันยานกับนมยันยาน
ค่ะ
ถุงยันยานอธิบายไม่ถูก
ห้าห้าออน
ห้าออน
ค่ะ หนูก็มองหาเลขไม่เจออีก
กดน้ำห้า
ค่ะเอาค่ะหกออนอยู่ตรงนี้ห้าออน
ค่ะ
นะคะ แล้วก็คนแบบนี้
กดน้ำห้าออน
อืม
เนี่ยสังเกตไหมพอห้าออน พอเดี๋ยวมันพอเรายกไปนี้ออก
แต่เราต้องใส่
แค่สี่ออน
ใส่ชาลงไปในแก้วเนาะ
ใช่
แล้วก็กดน้ำห้าออนเหรอคะ
ต้องต้องใส่ผงลงไปในถุง
ใส่ถุงในถุงค่ะ
ไหนอะ
อย่าใส่นอกถุงนะผม
ไหนห้าออนของครู
ไม่ใช่ เราใส่ห้าออน แต่เวลาเรายกขึ้นน้ำจะเหลือลดเหลือแค่สี่ออน
ไหนครูใส่ไปใหม่
เออเนี่ย
เออ
ครูใส่ไปหกออนไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่มันถึง
ห้าไม่ถึงหก
ไม่ถึงหกนี่
ไม่ถึงหกพอยกขึ้นปุ๊บมันเหลือแค่สี่
ห้าออนของครูอยู่แค่นี้เอง
ใช่ไม่ถึงหก
ใส่น้ำห้า
โอ้ยอย่างนี้ก็อร่อยมาก
ห้าออนแล้วก็พอเราไปยกอันนี้ออกมันก็เหลือแค่สี่ออน สังเกตไหมเวลาเราชงตรงนู้นก็เหลือแค่สี่ออน
ใช่ค่ะ งิวงิวงิว
อุ๊ยแล้วหอมเหมือนกาแฟสด
หอมมาก
ที่รสกาแฟแล้วก็ใช้
แล้วคนไปถึงแล้ว
เนี่ยแป๊บเดียว
ยังไง
โกกแล้วโกกอีกกดโกกจนไม่เหลืออะไร
จน มันดมไม่มี
ฝาอยู่นี่ครู
นี่ที่เราเลยฝาปิดก่อนเดี๋ยวกลิ่นมันออก
อ๋อ
อ่ะแค่นี้นะคะ
ค่ะ
เวลาเราบิดนะ บิดแบบนี้นะ บิดให้ติดกากอ่ะ รีดน้ำมันหน่อย
เลิศอ่ะครู
โอ้ยเลิศอะ
เลิศเลย
รีดน้ำแบบนี้เลยนะคะ ไม่ขาด
ไม่ต้องมาช้อนออก
นึกถึงโอ
ช้อนอยู่ในนี้ค่ะ
ช้อนบิดเลยอ่ะ
อ่า
ไม่ขาด
ไม่ขาดค่ะ หาอะไรมารองนิดนึงค่ะ
บิดช้อน
ขออะไรมารองนี่มันนิดนึง
บิดช้อน
ขอโทษค่ะ
ใน
โอ้ยอย่างนี้
อันนี้ด้วยปะ
ในทางนั้นหลบไป
แล้วก็ช้อนชงมาช้อนชงมาพันหนึ่งค่ะ ช้อนชงมาพันหนึ่ง
ให้สะเด็ดน้ำ
นี่อ่ะไม่ใช่
ค่ะนมอยู่ไหนเอ่ย
แล้วก็ต้องนมส่งไปนู่นจริง
อุ้ยนึกถึงโอเลี้ยงเลยครูอย่าเพิ่งใส่
นมข้น
นมข้น
สีเลยอ่ะ
นมข้น
ข้นหนึ่งจุดห้าออน
จุดห้า
หนึ่งจุดห้าออน
ทีเรียกลูกค้าด้วยนะคะ
ใส่น้ำแข็งนี้ดีกว่า
ตักน้ำแข็งเนี่ย
เลือกไม่ได้เลือกไม่ได้
เดี๋ยวราดนมข้นจืดนะคะราดนมข้นจืดสักสามรอบ
เหรอคะครู
จ้า
โอ้ยหนูไม่ต้อง
มีแก้วแล้วเหรอคะ
ตักใหม่ค่ะ ตักใหม่อันนั้นน้ำอะไรไม่รู้น้ำมันสีน้ำไทย
อาจารย์สงสัยมาต้องนานแล้ว เมื่อก่อนคนขายทำไมเขาเวลาเหมือนแบบเขาจะชงใหม่เขาก็เติมเติมเข้าไปในถุงเก่า
มันไม่ค่อยอร่อยอ่ะมันเติมความเข้มข้นมันจาง
กินแล้ว
ของเราแบบเข้มข้นเลย
เดี๋ยวต้องทำไงจริงๆนะ
เอานมข้นจืดมาค่ะนมข้นจืดนมข้นจืดราดสักสองสามรอบเลยค่ะ
โอ้
พอดีมันจะไม่
เป๊ะ
เป๊ะ
คุณครูเก่งมาก
แล้วก็นมข้นจืดนะคะ ถ้าลูกค้าชอบเยอะๆเราก็ใส่
อันนี้เขาเรียกอะไรอ่ะพี่โบ๊ท
ลูกค้าชอบเยอะ
กาแฟโบราณ
อ่ากาแฟโบราณ
กี่รอบครู
กาแฟโบราณ
อย่าไปท้าท้าชัก
โบราณเลย
อันนี้ยังไม่ยั่วใช่ไหมอาจารย์ยังไม่โอยั่วนะเออยังไม่ยั่ว
เสร็จเรียบร้อยกาแฟโบราณค่ะ
ถ้าเราจะสั่งชงโอเลี้ยงเปลี่ยนจากนมเป็น
น้ำตาลน้ำเชื่อม
อ๋อ
แล้วยกล้ออ่ะครูยกล้อ
โอเลี้ยงคือ
โอเลี้ยง
โอเลี้ยงแล้วก็
ถ้าใส่ราดนมไปก็ยกล้อ
อืม
ไม่ค้าก็บิดนอกถุงอ่ะ
กาแฟโบราณโบราณนะคะ
อันนี้เราไม่ชง
ต้องใส่หลอดไหมครับ
ต้องใช้วันผมมาเดี๋ยวนั่นก่อนผ่านไปก่อนนี่เอาไม่
กาแฟไง
กาแฟโบราณนะคะโบราณโบราณ น่าทานมาก